สวัสดีครับ ผมวรการแลมโบ้ วันนี้มีโอกาสมานำเสนอบ้านพร้อมที่ดิน ตั้งอยู่ในถนนเทศบาลหนึ่งซอยสี่ซอยลุงฮี อยู่ในถนนบางกระเบาเนี่ยครับ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ ขอเชิญชมมาติดตามชมรายละเอียดได้เลยครับ นี่เราอยู่บนถนนบางกระเบามุ่งหน้าเพชรเกษมนะครับซ้ายมือเป็นบริษัทพรอดิจิฝั่งตรงข้ามเลยครับ เป็นถนนเทศบาลหนึ่งซอยสี่ ซอยลุงฮี เราจะเข้าไปเลยนะครับ เข้าไปตามซอยเลยครับ เนี่ยซอยถนนเทศบาลหนึ่งซอยสี่ ตรงเข้าไปเล็กน้อย พอถึงเลี้ยวขวาก็เลี้ยวไปเลยครับ ก็ตรงไปอีกเล็กน้อยก็จะเป็นเลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายแล้วคราวนี้ก็จะตรงไปอีกประมาณร้อยเมตรนะครับ คราวนี้ก็จะมาเจอซอยสี่ทับหนึ่ง ซอยสี่ทับหนึ่งเราเลี้ยวขวาไปเลย เนี่ยครับ พอเจอทางเลี้ยวซ้ายอีก จุดนี้ก็กำลังจะตรงไปถึงบ้านแล้วครับ นี่ครับ มาจากทางปากซอยเทศบาลหนึ่งซอยสี่นะครับ เราจะเข้ามาตามถนนเรื่อยๆ ก็มาถึงบริเวณโค้งเนี่ยครับ ก็จะเห็นประตูบ้านนะครับ เป็นบ้านเลขที่ หกสิบแปดทับแปดสิบหก นะครับ หน้าประตูเนี่ยเป็นประตูไฟฟ้า มีประตูข้างนะครับ มาติดตามชมด้านในบ้านกันครับ นี่เราเข้าประตูมาแล้วนะครับ ด้านด้านข้างบ้าน แล้วก็ตัวบ้านนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียว แต่ยกหลังคาสูง เรามาเดินเข้าไปในบ้านกันเลยครับ พื้นที่ไร่เศษ ถ้าใครชอบปลูกต้นไม้ ชอบทำสวน พืชผักสวนครัวอะไรก็น่าจะเหมาะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมตัวบ้านกัน ข้างในบ้านทำดีครับ บ้านนี่มี บ้านใหญ่หนึ่งหลัง แล้วก็ บ้านเล็ก หนึ่งหลังนะครับ อยู่ด้านข้าง ที่มันเว้าเว้าลงไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดู บริเวณบ้าน นี่ก็ด้านหลังบ้านเลย หลังบ้าน อ้อมมาทางด้านซ้ายนี่นะครับ ก็จะเป็น บริเวณบ้านของ หลังเล็กอีกหลังหนึ่ง ซึ่งเป็น ที่เว้าขึ้นไปนะครับ นี่เลย มีรั้วรอบขอบชิดครับ นี่เป็นทางขึ้นบ้านหลังเล็ก นี่ครับไว้สำหรับให้ มีผู้พักอาศัยได้ อ้อมมาทางหน้าบ้านแล้วครับ นี่เลยครับ เข้าประตูบ้านมาแล้ว นะครับ ตรงนี้ บ้านก็ ยก ขึ้นสูงครับ ห้องทำดี แอร์นี่ก็ให้นะครับ เป็นบ้านชั้นเดียว นี่ก็ห้อง อาหารนะครับ นี่ก็มีห้องพระ ห้องพระนะครับ นี่ก็ห้องนอนครับ โทษทีพี่ ผมนึกว่าไม่มีใครอยู่ <laughs> นี่ครับอ่าก็มองออกไป ประตูหน้านะครับ ก็ นี่แหละครับบ้าน ครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังกันนะครับ ถ้าท่านสนใจสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม เชิญติดต่อตามช่องทางที่ผมให้ไว้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ